เฮ้ย Royal Rumble ไม่ได้มีแค่แมตช์โยนออกเวทีนะเว้ย แต่ยังมีแมตช์ชิงแชมป์โลกที่มันระดับตำนาน วันนี้จะพามาดู 4 แมตช์ชิงแชมป์โลก WWE ที่อยู่ในความทรงจำและตาตึงสุดๆ ของผมในศึก Royal Rumble บอกเลยว่าใครพลาดเนี่ย คือควรพิจารณาตัวเองใหม่ แมตช์นี้ใครที่ดูสดอยู่ตอนนั้นขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะคุณอาจจะได้รับบาดแผลทางจิตใจ แมนคายในตอนนั้นเป็นแชมป์โลกที่ไม่เหมือนแชมป์โลก เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะแกเป็นคนเดียวที่โดนแชมป์โลกอีกคนอัดเละเป็นขยะกลางเวที เดอะร็อกไม่ได้อัดธรรมดา แต่ฟาดเก้าอี้ใส่หัวแมนคาย 11 ที ใช่ครับ 11 ที และจบด้วยการโดนบังคับให้พูด ซึ่งเอาจริงๆเสียงที่พูด I quit นั่น มันเป็นเสียงที่อัดเทปไว้เว้ย คือแม่งโดนโกงแบบดื้อๆอะโคตรใจเหี้ยม จำแมนคายได้ใช่ไหมครับ เออ ผ่านไปปีเดียว ไอ้นี่เปลี่ยนร่างเป็นแคสตัสแจ็คเรียบร้อยแล้วครับ เกมมันเปลี่ยนเลยครับพี่น้อง เพราะแมตช์นี้คือ street fight หรือเรียกง่ายๆว่าศึกไล่กระทืบกันแบบไร้กฎ แคสตัสแจ็คงัดอาวุธเด็ด ไม้พันลวดหนามฟาด Triple H แบบไม่ยั้ง ขอโทษนะครับ นี่ WWE หรือ Mortal Kombat เนี่ย Triple H นี่โคตรจะอึด โดนขนาดนี้แม่งยังไม่ตุยเลย สุดท้าย Triple H พลิกกลับมา ชนะแคสตัสแจ็คแบบโคตรจะเหนื่อย แต่พูดตรงๆเลยครับ แมตช์นี้ทำให้ Triple H กลายเป็นตัวท็อปของวงการเลยนะเว้ย ถ้าพูดถึงแมตช์มวยปล้ำเพียวๆ ที่โคตรจะเดือด แม่งต้องแมตช์นี้เลย จอห์นซีนามาเพื่อคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 16 ส่วน AJ Styles ก็มาเพื่อประกาศตัวเองว่าข้าคือระดับโลก ไม่ใช่แค่คนจาก TNA ไอ้คู่นี้แม่งไม่มีพักเลยครับ ใส่ Styles Clash AA อีกหนึ่ง AA อีกหนึ่ง Styles Clash โอ้โห สุดท้ายซีน่าจัด AA 2 ชั้น กด AJ นับ 1 2 และ 3 คว้าแชมป์ไปแบบโคตรจะคลาสสิก แต่แฟนคลับ AJ Styles บางคนคงด่า WWE กันทั้งเมืองแน่ๆ เอาเว้ย แมตช์นี้แม่งคือสามเสือเจอกัน แต่พี่เสือเลสเนอร์ดูเหมือนจะเป็นเสือโหย เพราะแม่งซัดทุกคนไม่ยั้ง ส่วนเซธโรลลินส์นี่แม่งโคตรจะแสบ ใช้กระเป๋า Money in the Bank จังหวะโคตรจะเทพ และตอนที่เลสเนอร์นอนแน่นิ่งไปแล้ว เลสเนอร์ลุกขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใส่ F5 ปิดบัญชีเซธโรลลินส์และป้องกันแชมป์ได้
แมตช์นี้ระดับ 4.75 ดาว
หรือว่าทำ5แล้วว่า 0.25
บ้าเปล่าเนี่ย
และนี่คือ 4 แมตช์ชิงแชมป์โลก WWE ที่ดีที่สุดของผมใน Royal Rumble ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยเล็กๆน้อยๆก่อนที่แมตช์ชิงแชมป์โลก WWE ระหว่างแชมป์จริงกับแชมป์มโนจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ไปหาดูกันสดๆได้นะครับที่ตัว N สีแดงนี่แหละ และเพื่อนๆชอบแมตช์ไหน คอมเมนต์มาหน่อย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเดี๋ยวมาเจอกัน คลิปหน้าเว้ย